สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มีความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับเร็วๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเข้านอนพรุ่งนี้ต้องทำงานต่อนะครับมา ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็นะครับเข้าไปคุยเขาเลยว่าเป็นไงบ้างนะครับผมมา
ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดีครับห้ามบอกชื่อนามสกุลอะไรต่างๆณสถานที่มีอะไรว่ามาครับ
อือฮึ ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อ ปีที่แล้ว
อือฮึ
สั่งกระเป๋าหลุยสีดำหลุยวิตตองสีดำ
อืม อือฮึ
เราก็เห็นว่าราคามันโอเคมันไปได้แล้วก็คือวันเกิดเรา
อือฮึ อือฮึ
55เนาะ
อือฮึอือฮึ
เราก็อยากจะ อะไรนิดนึงสำหรับของฝันให้ตัวเอง
อืม ครับ
สรุปก็ นั่นแหละ
แบบไหนนั่นแหละเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคือปีเดือนที่แล้วอ่ะเดือน
จ่ายเงินไป
December แล้วเป็นวันเกิดของคุณคุณก็อยากจะซื้อกระเป๋าให้ตัวเองใช่ไหมครับผม
เดือนตุลาค่ะเดือนตุลา
อ๋อตุลา <coughs> คุณอยากจะซื้อกระเป๋าให้ตัวเองแล้วคุณเห็นกระเป๋าตรงนี้ที่ไหนล่ะ IFC ฟังดีๆนะ
ใน มาร์คFacebook Market
Facebook ใช่ไหม
ใช่ Facebook Market
Facebook แล้ว คุณติดต่อเขาเป็นไงบ้างซื้อว่าคุณเห็นกระเป๋าใน Facebook ว่าเป็นกระเป๋าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่เออมันก็หน้าตามันก็สวยดีอยากได้คือว่า
อืมโอเคจากนั้น
ของฝันให้ตัวเองว่าเออเราไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลย
เข้าใจ
อ่ะฝันอายุ 55เออซื้อสักหน่อยสิเป็นกำลังใจเองสรุปก็
ครับ เข้าใจ จากนั้นเป็นไงเดี๋ยวก่อนจากนั้นเมื่อเราเขามีการโอนเงินไหมครับ
จ่ายเงิน นะ มีค่ะ
โอนเงินนะโอเคมีการโอนเงิน
โอนเงินไป600
600แฟรงค์แล้วหลังจากนั้นได้เป็นไงบ้างครับโอนมีเอกสารไหมเราโอนเงินไหม
ค่ะ เราก็ตามว่า บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งของมาให้
อ่า
วันก็แล้ว2 วันก็แล้ว3 วันก็แล้วเราก็ทวงถามว่าเออทำไมของไม่ส่งสักที
อ๋อ ฮะฮะ
เขาบอกว่าเออเขายังไม่ได้รับเงินนะต้องโอนเงินใหม่อีกทีหนึ่งให้โอนเข้าทวิน
ฮะฮะ
แล้วก็เอ้ยสีมันไม่ค่อยโอเคแล้ว อืม
ฮะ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 
อ่า เขาบอกว่าถ้าไม่โอนให้เต็มก็
ฮะ อื
โอนอีกครึ่งหนึ่งก็ยังดีแล้วเขาก็จะส่งกระเป๋าให้เราก็
ม อืม
รอบแล้วก็600แต่งวดนี้อีก300มันไม่ใช่ละ
ครับครับครับ
สีไม่ดีมันอาจจะเป็นการหลอกลวงแต่เราคิดแล้วว่าเออหลอกลวงแน่นอน
ครับผม ฮะ
อือฮึ
ฮะ
ก็เลยว่าเออเราก็เลยไปแจ้งความ
ฮะฮะฮะ
ในหน้า Facebook มันก็ไกลๆเห็นไม่ชัด
ครับ
ก็เลย ตำรวจเขาก็รับแจ้งความ
ฮะ
แต่ก็เงียบไป
ฮะ
แล้วเราก็เลยว่าเออเข้าไปดูใน Facebook เราอีกทีหนึ่งว่ามัน
อือฮึ
เออ อะไรที่มันสมควรลบเราก็จะลบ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 ไปเพราะว่ามันเริ่มจะเยอะใน Facebook
อือหือ อือหือ อือหืออือหืออือหือ
แล้วนี่เราก็ไปเห็นข้อมูลที่เราเคยโพสต์ว่าเออคนนี้คือคนหลอกลวงสองคนนี้คนขี้โกงแต่พอดีเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ใหม่คือเห็นชัด
ครับ ครับ ฮะ
นั่นแหละแต่
อืม
100%คือคนไทยแน่นอน
โอเค อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
อืม
แล้วยังไงต่อแล้วมีสัญญาไหมมีการโอนเงินไปให้ไหมครับมีการโอนเงินไปให้ไหม
ก็เลยอยาก มีค่ะครั้งแรกก็600
อืม
แต่ครั้งสองนี่ไม่โอนค่ะเพราะรู้แล้วว่าตัวเองโดนหลอก
อืมอืม อืม จากนั้นเราติดต่อไปหาเขาไหมครับเรื่อง พวกเงินพวกเนี้ยเอกสารเนี่ยเราติดต่อไปว่าเฮ้ยเธอต้องจ่ายเงินให้เราคืนนะเราไม่ได้เงินอันเนี้ย
เรื่องเอกสารไม่ได้ทำค่ะเพิ่งจะทำครั้งแรก
แต่เราแต่อย่างน้อยอย่างน้อยเราก็โอนเงินไปให้เขาแล้วถูกต้องไหมครับผม
โอนเงินไปแล้วค่ะ600
อ๋อครับผม เนาะ
อืม
โอเคก็คืออย่างนี้ผมแนะนำว่าเดี๋ยวไงก็ให้คุณเขียนจดหมายไปหาเขานะครับแล้วก็ขอเงินคืนนะเขาอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าครับอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไหม
ค่ะ ค่ะ สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
โอเคก็ให้คุณเขียนจดหมายไปหาเขานะว่าขอเงินคืนด้วยเนาะ ขอเงินคืนด้วยนะครับถ้าเขายังไม่คืนให้คุณมีสิทธิ์ที่จะแจ้งความแจ้งความหรือยังครับ
ค่ะ แจ้งความแล้วค่ะ
โอเคก็จดหมายนี่คุณก็ส่งไปให้เขาว่าให้เขาโอนเงินให้คุณคืนนะโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับผม นะ
ค่ะ
โอนเงินคืนเท่านั้นเองจากนั้นถ้าเขาไม่โอนคืนเดี๋ยวตำรวจเขาจัดการเองแล้วคุณจะมีสิทธิ์ที่ไปแจ้งที่กรมหนี้สินว่าเขาต้องคืนเงินให้คุณเดี๋ยวกรมหนี้สินตามเงินให้คุณเองเนาะ นะครับผม
อือฮึอือฮึ
โอเคไหม
โอ ค่ะ
เนี่ยแหละ
อือฮึ
ประมาณนี้ที่คุณต้องทำนะครับอย่างอื่นไม่ต้องทำทั้งสิ้นเพราะว่าที่นี่เราเอาไปที่กรมหนี้สินไปทลายบงสะอำเนี่ยแล้วก็จ่ายประมาณสัก20-30แฟรงค์ค่าทำงานเขาเขาก็ตามแล้วทำไมเขาจะเรียกทางนู้นแล้วแต่จะมีจดหมายนะเราจะมีจดหมายฉบับหนึ่งที่เราส่งไปให้นี่นะมีใบแจ้งความนะแจ้งความแล้วก็มีใบเอกสารสำหรับที่เราไปบอกเขาด้วยว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปบอกเขาด้วยเขาต้องจ่ายให้เราถ้าไม่จ่ายให้เราปุ๊บก็ไปกรมหนี้สินไปแจ้งที่นั่นเลย
อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
โอเคไหม อันนี้คุณทำได้
โอเคค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อันนี้สำหรับนี้ทำได้นะครับผม
ค่ะ
เคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะ
นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับเลยครั้งหน้าอย่าไปซื้อของแบบนี้นะ
เสร็จจนตายไม่เอาแล้วค่ะ
นะ ครั้งหน้าอย่าซื้อของอย่างนี้นะครับผม ไปซื้อที่ร้านดีกว่า
อ่า
หรือไปเจอที่กับตัวกับตัวดีกว่านะครับ
ค่ะ
อย่าเอา เพราะคนเราไม่รู้หน้ารู้หลังนะครับผม
ค่ะค่ะ
คนเราไม่รู้หน้ารู้หลังว่าเป็นอะไร คนไหนเป็นไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้จักเขานะ เราไม่ไว้ใจขนาดคุณไม่รู้จักเขาแต่ความอยากมันก็ผิดมันผิดที่คุณนี่แหละ
ค่ะ
เพราะคุณไม่เคยเห็นหน้าตาเขาเลยอ่ะ
อ่า ได้ นั่นแหละเราอยากได้อือฮะก็เลยเป็นทาง
เออเราอยากได้อย่างเดียวเราอยากได้อย่างเดียว
โดยวิธีง่าย
ใช่แล้วเขาก็คือ <coughs> เราอยากได้อย่างเดียวเราก็ผิดเราก็จำไว้ว่าเออครั้งหน้าเราไม่เอานะ
เอาแล้วต่อไปนี้ไม่เอาแล้ว
อืมนั่นแหละ
อยากเข้าร้านไปเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเข้าร้านไปซื้อดีกว่ามีเอกสารจริงตัวนู้นเราไม่รู้ว่าของจริงของปลอมอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นไปซื้อของจริงดีกว่าครับแล้วไปจ่ายที่ร้านอะไรอย่างน้อยเราไปจ่ายเราจะได้มีหลักฐานไว้เป็นของเราเองนะครับผม
ใช่ใช่ โอเค
เนาะ โอเคแล้วกันนะครับผมเนาะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม อันนี้ก็สำหรับ FC ที่ ชอบช้อปปิ้งซื้อของนะชอบช้อปปิ้งซื้อของอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ชอบซื้อของจากคนไม่รู้จักเนี่ย สมควรที่จะ รู้ก่อนว่าเป็นไงบ้างไม่ใช่ว่าเห็นรูปภาพสวยๆปุ๊บอู้กระเป๋าหรือ600นะแล้วฉันซื้อเลยนะอันนี้ผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อนะครับผมเนาะอย่าไปซื้อแนะนำว่าให้ FC ดูก่อนว่าร้านนี้ไว้ใจได้ไหมมันก็มีหลายร้านที่เขาขายอยู่นะผมก็เคยไปดูอยู่เขาก็ขายจริงๆจังๆนะเขาเป็นคนที่ขายจริงๆจังนะก็เขาส่งจริงๆจังด้วยแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องดูที่ปลอดภัยไม่ใช่ไปดูราคาลงตั้ง1,000ราคาลง600โอ้โห6หักตั้ง400ของถูกๆมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคุณพี่นี้ก็ ไปโดนโกงมาครับตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเอ่ยเขียนจดหมายไปต้องไปหาตำรวจเอ่ยโอ้เรื่องเยอะนะครับ แล้วไม่รู้ว่าคนนี้คนที่เขาขายของมีของจริงหรือเปล่ามีกระเป๋าหรือจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าบอกไปก่อนว่าอย่าทำนะ FC ที่อยู่ต่างแดนอยู่ในต่างประเทศเนี่ยอย่าไปทำนะครับผมเนาะ อย่าไปทำเนาะ เพราะฉะนั้นผมเตือนเลยอย่าไปทำถ้าเป็นคดีความคุณกำลังขอพาสวิตอยู่นะครับขอนู่นขอนี่คุณจบเลยเพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณทำตอนนี้นะครับผม มันจบเลยนะครับไม่แนะนำให้ทำนะครับ FC เนาะ โอเคนะขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับผม